บ้านของนายอาแซเจมีนา ชาวบ้านในตำบลแหลมโพอำเภอยะริง จังหวัดปัตตานี ซึ่งถูกพายุพัดเข้าถล่มเสียหายเหลือเพียงพื้นซีเมนต์อย่างที่เห็นอยู่นี้ เป็นบ้านหลังแรกในจำนวน 62 หลัง ที่กองพันทหารช่างที่ 15 เข้าซ่อมแซมและให้การช่วยเหลือ นายนิมานิแว กำนันตำบลแหลมโพ เล่าให้ฟังถึงเหตุการณ์ในวันที่บ้านถูกพายุพัดเข้าถล่มว่า ครอบครัวของเขาพร้อมกับเพื่อนบ้านในละแวกเดียวกัน ต้องอพยพหนีขึ้นไปอาศัยที่บ้าน ซึ่งอยู่ในที่สูงกว่าเป็นเวลานานกว่า 2 ชั่วโมง เมื่อพายุสงบก็ได้กลับมาสำรวจอีกครั้ง จึงพบว่าตัวบ้านทั้งหลัง พร้อมกับทรัพย์สินในบ้านมีสภาพเหลือเพียงพื้นบ้านและเสาไม่กี่ต้นอย่างที่เห็น พร้อมทั้งขอขอบคุณหน่วยทหารและหน่วยงานราชการต่างๆ ที่เข้ามาให้การช่วยเหลืออย่างทันท่วงที
ก็เห็นน้ำมันเต็มแล้วล้มต้นไม้อะไรก็ล้มหมดแล้วครับแล้วก็ชาวบ้านก็ต่างคนเอาตัวรอดแบบว่าตะโกนโวยวายบางคนก็ร้องไห้ ก็ไปพึ่งพามัสยิดก็มีผู้หญิงไปอยู่ชั้นสองผู้ชายก็อยู่ชั้นหนึ่ง ก็ตอนนี้ก็ ทางหน่วยราชการก็มาช่วยเหลือแล้วก็ทางพรรคพวกเพื่อนฝูงที่ผมรู้จัก ก็มาช่วยเหลือ
ทางด้านพลตรีชาญชัยผู้ทอง ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจปัตตานี ซึ่งได้ส่งกำลังพลในพื้นที่ออกมาให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบภัยเป็นหน่วยแรกๆบอกว่า หลังจากที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ผู้บัญชาการทหารบก ได้มีคำสั่งกำชับมายังหน่วยทหารในพื้นที่ ให้ทำการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบภัยพิบัติทางธรรมชาติอย่างเต็มความสามารถ ทางหน่วยเฉพาะกิจปัตตานี จึงได้ส่งเจ้าหน้าที่ทหารออกสำรวจความเสียหาย พร้อมกับให้การช่วยเหลือในเบื้องต้น ไม่ว่าจะเป็นการซ่อมแซมบ้านเรือน ถนนหนทาง และมอบข้าวสารอาหารแห้ง
ทางผู้บัญชาการทหารบกครับแล้วก็ทางผอ.รมน.ภาค 4ส่วนหน้าครับท่านแม่ทัพภาคที่ 4ท่านก็มีความกังวลแล้วก็กำชับมาทางผมครับว่าให้ใช้ศักยภาพทุกอย่างครับที่มีอยู่เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของ ทางพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ได้รับความสูญเสียนะครับ
นอกจากบ้านหลังนี้แล้ว ทางกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า ยังมีภารกิจที่จะต้องให้การช่วยเหลือแก่ผู้ประสบภัยในทุกๆด้าน เพื่อคืนสภาวะการดำรงชีพอย่างปกติ สู่พี่น้องประชาชนให้เร็วที่สุด